สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว เวฟ 110i ปี 2022 นะครับ นี้น้ำมัน 1 ถังเติมตั้งแต่วันออกรถวันที่ 21 นะครับ ตอนนี้ขีดกระพริบแล้ว ได้ 280 โลนะครับ ถังละ 5 ลิตร ครับผม ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ รถเวฟตัวใหม่ วันนี้ผมมา ขี่รถมาเล่น ทะเลหาดทาราครับ สวยดีสวยดี ประหยัดดีครับ เหมาะกับ ยุคสมัยน้ำมันแพงแบบนี้ ถือว่าโอเควิ่งใช้งานได้สบาย เหมาะกับ คนที่วิ่งแก๊ปฟู้ดหรือว่าวิ่งซื้อของอะไรต่างๆนานา วิวยามเย็นนะครับ ทะเลหาดทารา ว่างๆเพื่อนๆก็มาเที่ยวนะครับ ผมมาบ่อยครับ ซื้ออาหารทะเลแถวๆนี้ไม่แพงด้วย ตรงนี้เป็น สะพานยื่นออกไปสามารถมาตกปลาได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบตกปลาเท่าไหร่ ครับก็ประมาณนี้ครับถือว่าคุ้มประหยัดครับ ราคาเงินสด รุ่นนี้อยู่ที่ 48,500 ครับแต่ว่าผมผ่อน ถือว่าประหยัดมากนะครับวิ่งไปแล้ว 280 โลกับน้ำมัน 5 ลิตร ลืมไปเลยว่าต้องเติมน้ำมัน ออกมาตั้งแต่วันที่ 21 ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยครับ กำลังจะขับไปเติม คุ้มครับคุ้ม เหมาะกับยุคสมัยน้ำมันแพง แบบนี้ ไม่ผิดหวังครับ นี้สีน้ำเงินฟ้าครับ แต่ถ้าคนชอบแรงก็ไปเวฟ 125 เลย นั่นก็ประหยัดเหมือนกันแต่นี่จะประหยัดกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานไปเรื่อยๆเนาะ ครับถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพารา สวยครับ มีเรือมีอะไรมีรถ คนมาตกปลาเยอะ